นอกจากพระรัตนตรัยแล้ว ทักอารมณ์แล้วมันมีอะไรบ้างล่ะที่เราต้องทำอีกในการปฏิบัติในแนวทางของพระอาจารย์ต้นที่ท่านคิดมาให้เราแล้ว วันนี้พี่อันจะมาแชร์พวกเราลำดับการปฏิบัติของพระอาจารย์ต้น ขั้นแรกระลึกพระรัตนตรัยทักอารมณ์ และมันยังมีอีก 5 ขั้นก็คือมีท่องธาตุกรรมฐาน พิจารณากาย 6 ขั้นตอน ท่องขันธ์5แยกขันธ์ดูการเกิดดับของขันธ์และพิจารณาขันธ์5ลงอริยสัจก่อนที่จะไปเรียนรู้ลำดับขั้นอื่นๆ พี่อันอยากให้พวกเราเห็นภาพรวม เห็น overall ของทางที่เรากำลังจะเดินกันก่อน ในเส้นทางที่เรากำลังจะปฏิบัติกันเนี่ย มันจะมี checkpoint อยู่ 4 checkpoint ด้วยกัน อันแรกโสดาบัน อันที่ 2 สกทาคามี อนาคามี แล้วก็อรหันต์ ซึ่งอรหันต์คือผลสูงสุดในการที่เราจะปฏิบัติแล้วเราคาดหวังผลได้ในเส้นทางนี้ การบรรลุธรรมมันคืออะไร มันก็คือการที่เราเนี่ยเข้าถึงสัจจะความจริง เมื่อเราเข้าถึงสัจจะความจริงแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะละความไม่รู้ในตัวเอง ซึ่งในแต่ลำดับขั้น 4 ลำดับ โสดาบัน สกทาคามี อนาคามี อรหันต์ คือคนที่ละความไม่รู้ในตัวเองตามขั้นตามตอน ซึ่งความไม่รู้ในตัวเองเนี่ยมันจะมีอยู่ 10 ข้อด้วยกัน ถ้าใครสนใจสามารถอ่านได้ในอริยสัจภาวนา มันชื่อว่าสังโยชน์10 สามารถไปอ่านในนั้นได้